ที่บวบเขาบังนะครับนี่ผมออกไปแล้วครับเนี่ย ทั้งใบตะไคร้ทั้งบวบไปที่เขาบังนะครับนี่ครับ นี่ครับดูลูกดูลูกเขานี่ครับนี่ครับ ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วครับนี่ก็ กิ่งนี้ก็ดกมากเลยเนี่ย อันนี้กิ่งเดียวก็มีสี่ลูกแล้วครับนี่ นี่ครับใหญ่กว่านิ้วโป้งผมเยอะเลยครับเนี่ย ใหญ่มากเลยนะ ลูกนี้สวยมากกลมบึกเลยใหญ่มาก นี่ครับ สวยเลย ฝั่งนี้ก็มี นี่ก็แล้วออกใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาใบตะไคร้ที่ผมตัดมาเนี่ยมามาโปะด้วยโคนครับเป็นปุ๋ยต่อไปครับโปะโปะไว้โคนต้นฝรั่งนะครับ ชอบกิ่งนี้มากเลยดก นี่ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ถางหญ้าเรียบร้อยแล้ว ใบหญ้ามาคุมไว้อย่างเก่าใบตะไคร้คุมเป็นปุ๋ยต่อไปครับ ขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ